กลับงามเลยเที่ยว
สวัสดีค่ะ ในนามทีมวิชาการโรงเรียนทานสำริดวิทยา วันนี้เราภูมิใจและยินดีนำเสนอ สัปดาห์ห้องสมุดโรงเรียนทานสำริดวิทยา เรามาพร้อมนวัตกรรมที่จะมาช่วยพัฒนาให้เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทำอย่างไรให้อยู่ที่เดิม
<laughs> ไม่ใช่
วันนี้นะคะเราภาคภูมิใจที่จะนำเสนอไมโครโฟนช่วยสอนนะคะ
อ่า
หลังจากครั้งที่แล้วเราได้นำเสนออีกยี่ห้อหนึ่งที่มาจากแอปส้มไปแล้ว และครั้งนี้เหมือนเดิมค่ะ เรามาจากแอปส้มเหมือนกันในยี่ห้อ Maono นะคะ
มาโน
อ่า Maono
M A O N O อืม
ค่ะ ราคาถูกแสนถูก เป็นนวัตกรรมที่จะช่วยครูผู้สอนให้สามารถ save เสียงและทำให้สบายขึ้นในห้องเรียนในการจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องสเบงเสียงสบาย <laughs>
เหมือนดังกว่าอันที่แล้วไหม
แล้วพี่ไรวันบอกว่าของเขาดังกว่า
เหรอ
ใช่ แต่หนูมองว่าอันเนี้ยเสียงดีกว่า
ดังกว่าไหม
คือเสียงเขาเขาใช่ค่ะ
เนาะ กังวานเนาะ อืมราคาเท่าเท่ากันปะ
ของพี่วันได้มาเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้ในในแอปแปดร้อยกว่า
เออ
อ่า อันนี้นะคะ ก็คือเหมาะในการที่จะสามารถร้องคาราโอเกะก็ได้ อย่างเช่นนะคะเราเจอกันเราก็ say hello จากไป go เราก็ say goodbye เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไป go เราก็ say goodbye ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของน้ำเสียงและทำนองนะคะ
อืม
ก็คือร้องให้ฟังว่าประมาณนี้ โอเคค่ะ
อืม เสียงดีค่ะเลิศค่ะ
เสียงดีเลย ทานสำลิดเจ๋ง
เจ๋ง <laughs>